สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนพฤศจิกายนดังนี้ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำข้าราชการและประชาชนประกอบพิธีถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง กิจกรรมเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าชาวพิจิตรทุกภาคส่วนร่วมพิธีสวดมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจากนั้นร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีและกิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ณสนามหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ค่ายลูกเสือศรีสันเพชรอำเภอเมืองพิจิตร ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงพุทธศาสนิกชนชาวพิจิตรร่วมพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าพระกฐินทอดถวายณวัดมงคลทับคล้อพระอารามหลวงอำเภอทับคล้อ ที่หอชมบึงสีไฟข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบึงสีไฟสืบสานโครงการจิตอาสาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดพิจิตรเตรียมจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบและจักรยานประเภทถนน Thailand Open ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างวันที่ 2 และ 3 ธันวาคมนี้ณบึงสีไฟพร้อมเปิดตัวสวนสาธารณะแห่งใหม่ของจังหวัดพิจิตรบึงสีไฟไลฟ์พาร์ค สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินไปทอดถวายณวัดหนองพยอมและวัดพรหมประสิทธิ์อำเภอตะพานหิน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรเปิดค่ายพัฒนาศักยภาพแกนนำพิจิตร To Be Number One Camp รุ่นที่ 5 โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามพระปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี กิจกรรมสำคัญในพื้นที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีรับส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการแผนกทหารบกผลัดที่ 2 ปี 2566 และแผนกทหารเรือผลัดที่ 3 ปี 2566 จากนั้นเป็นประธานปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการคิกออฟตามนโยบายการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลณบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดพิจิตร โครงการชลประทานพิจิตรเปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้การบริหารจัดการน้ำและส่งเสริมการท่องเที่ยวบึงสีไฟบึงสีไฟในฝันชป.พิจิตรผันน้ำเต็ม 100% ปลื้มระดับน้ำสวยงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรลงพื้นที่ให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตเหตุเพลิงไหม้บ้านที่ตำบลหัวดงอำเภอเมืองพิจิตรสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรจัดประกวดสื่อสร้างสรรค์รณรงค์การบริหารจัดการขยะเราปรับเพื่อโลกเปลี่ยนคัดเลือกผลงานส่งเข้าประกวดในระดับประเทศ คณะกรรมการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรประชุมเตรียมการป้องกันและแก้ปัญหาภัยหนาวเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอากาศหนาวในพื้นที่ นางกันศินีวงศ์เสงี่ยมรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรรักษาการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกออกหน่วยรับบริจาคโลหิตณหอประชุมจังหวัดพิจิตร ด้านนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก 13 กันประจำปี 2566 ผลการจัดงานมีผู้ร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการกองบุญผู้ให้จังหวัดพิจิตรรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 777,106 บาทซึ่งจะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไป จากนั้นร่วมส่งมอบถุงยิ้มพิมพ์ใจหมายไม่ทิ้งกันโครงการอุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทยให้ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบางลายอำเภอบึงนารางและตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้าง และเข้ารับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือจากการประกวดการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดปี 2566 พร้อมเชิญชวนเที่ยวงานลอยกระทงลาวาสายธาราดงกลางระหว่างวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายน ณ ท่าน้ำริมคลองข้อตอกวัดดงกลางอำเภอเมืองพิจิตรขณะที่เทศบาลเมืองพิจิตรชวนเที่ยวงานลอยกระทงชมทะเลหมอกและการแสดงละครนอกตำนานพญาชลวันกอรมนพิจิตรมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคและผ้าห่มกันหนาวให้แก่ผู้ป่วยยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลปากทางอำเภอเมืองพิจิตร บุคคลสำคัญเข้าพื้นที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานนิมนต์เจ้าอาวาสเข้าปฏิบัติหน้าที่พร้อมกราบสักการะหลวงพ่อเงินและนำชาวบางคลาน Big Cleaning Day ครั้งใหญ่ในรอบ 9 ปี จากนั้นมอบหมายพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเป็นประธานฝ่ายฆราวาสงานทอดกฐินสามัคคีสมานฉันท์ปรองดองประจำปี 2566 และนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยมอบนโยบายการพัฒนาบึงสีไฟณอาคารพื้นที่ชุ่มน้ำบึงสีไฟอำเภอเมืองพิจิตรพร้อมติดตามการเตรียมสนามแข่งขัน BMX สนามขาไถทางเรียบและสนามเด็กเล่นสร้างปัญญากำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม 2567 และนี่คือสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนพฤศจิกายน 2566